น้ำใจไทยเพื่อไทย วัดป่าพุทธญาณรังษีจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้มีโครงการดีๆเพื่อสังคมมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือโครงการบ้านหลังสุดท้ายโลงศพฟรีไม่มีเงื่อนไขครับ
โครงการบ้านหลังสุดท้ายของวัดป่าเพ็งศรีหรือหรือบริจาคโลงศพฟรีไม่มีเงื่อนไขนี่คือเกิดขึ้นจาก การแนวคิดของพระอาจารย์ ดรพระครูวินัยทรวัฒนายานวโรเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยางศรีพร้อมด้วยอาตมาแล้วก็คณะสงฆ์ว่า คือได้ลงพื้นที่ในการมอบ ถุงยังชีพผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ผู้พิการแล้วก็พระสงฆ์อาพาธในเขตต่างๆในอำเภอเมืองขอนแก่นก็ดีในต่างจังหวัดก็ดี ก็เห็นความลำบากของญาติโยมที่ ป่วยอยู่แล้วก็มีความลำบากด้วยบางทีลูกหลานก็ไม่ได้ดูแลก็เห็นความลำบากว่าเออ ขนาดป่วยนี่ ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ยังมีความลำบากขนาดนี้แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งโดยที่เขาตายนี่หรือเสียชีวิตนี่ก็คือไม่แน่นอนอาจจะ ตาย ช่วงเวลาไหนเราไม่รู้แต่ท่านในช่วงเวลาที่ที่ไม่มีเงินจริงๆนี่เขาก็คงลำบากพระอาจารย์เลยคิดต่อยอดกับท่านพระอาจารย์เจ้าวาดว่า ควรที่จะ ทำโครงการโลงศพฟรีด้วยเพราะว่า มันอาจจะลดต้นทุนหรือ ลดค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพนี่เป็นอย่างมากเพราะว่าโลงศพก็เป็นเป็นหลักอยู่แล้วในเวลาทำงานศพอย่างนี้
ถือว่าเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่สูญเสียได้อย่างมากเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์นี้ที่ทุกคนต้องช่วยเหลือกันและกันสัปดาห์หน้าจะมีโครงการที่ดีที่ช่วยเหลือสังคมของวัดป่าพุทธญาณรังษีมาให้ชมกันอีกครับ เรื่องจริงผ่านจอ